ได้ได้ได้ โคตรหล่อ Supra Veilside โอ้โห หล่อจัดจัดเลยอะ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับบรรยากาศพามาดู 3 คันแรกก่อน เขาเรียกว่า King of JDM คันแรกเป็น Supra นะครับโหทรงโคตรแดดเลยยาง R ตอง8ล้อเนี่ยใส่ล้อใหม่แล้วนะ เป็น BC Force เป็น 2 ชิ้น เบรก Brembo 4 pot อันนี้ก็จะแบบ ทรงแบบว่า จรวดทางเรียบ 2,000 TK ขาวหล่อมาก ส่วนอีกคันหนึ่งนี่มันเทียบกันได้เลยครับ เพราะว่ามันเป็น Supra Veilside เห็นไหมชุด part ข้างหน้า มันมีความแตกต่างกันในเรื่องของ skirt ค่อนข้างสูง โหล้อแบบ หายากจัด เบรก6 pot เขาเรียกอะไร4 pot หรือ6 pot 6 pot เล็กเออ6 pot เล็ก โคตรหล่อเลย ให้ดูรวมๆก่อนนะ อันนี้เป็น RX7 คันนี้ก็น่าจะไปบ้านรถเก่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ล้อ Desmond Evo โคตรหล่อ หล่อจัด บ้านรถเก่าเราก็เจอกันนะครับ มาดู Supra ดีกว่า โอ้โห อยากให้ดูล้อจริง สวยมากมาเจ้า ภายในโอ้ยพวงมาลัย Veilside <laughs> ชุดข้าง Veilside เกียร์ออโต้ซะด้วย ขับง่ายนะ เบาะ Recaro SR3 อ๋อมี power tie-in ของนิดนึงนะฮะสวยมากสวยมาก หางหลังนี่คือแบบอลังการไหม ผมว่าคนมันคนละทรงกันนะ แล้วก็คันนี้ตูดจะ clean กว่า ตัวชายหลังเนี่ยใกล้ๆกันนะ ไม่ต่างกันมากถ้าดูเนาะ แต่ว่า ตัวหางนี่ชัดเจนเลย เพราะว่าหาง Supra เดิมมันจะเป็นงี้ ฟอพอ นะ หางเดิมแม่งไงแบบนี้โอ้ยท่อ Veilside ด้วย โอ้โห สุดยอด แต่คันนี้ สายแรงสายแรง มาดูคันนี้ต่อดีกว่า คันนี้ก็ Supra TRD เนาะ เดิมๆภายใน 6 speed KMT หล่ออ่ะผมชอบล้อมากเลย อยากให้ไป ดูล้อข้างๆ จริง ๆ นะครับ เริ่มจากข้างหลังก่อนดีกว่าอันนี้น่าใส่โอ้โห นี่เป็นซูเปอร์คาร์แล้ว315 30 18ถ้า315หูย นี่มันลัมโบนะ พันม้าต้องมีไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวหรอกฮะจริงๆก็แล้วแต่คนชอบทรงเนาะ สวยมากล้อ แล้วข้างหน้าใส่เท่าไหร่เอ่ย ข้างหน้า265เลยมั้ง245 40 18สวยมากครับคันนี้ King of JDM ทั้ง3คัน สวยสุดๆ ต่อกันที่ดาวินนะฮะ นี่ King of JDM ของจริง Supra RX-7 Skyline GTR 34 ว้าว สวยมาก